Leo, el slalom de Leo, sigue Leo, sigue Leo, la pelota para Neymar, le va a pegar Neymar, Neymar.
Has Capela been in the league? How long has Capela been in the league?
นักกีฬาระดับโลกมีแขนขาเป็นอาวุธ มีแกนกลางเป็นไกปืน เดี๋ยวเล่าให้ฟัง Moose Power ใช้ชีวิตแบบนักกีฬา แขนและขาเป็น skill ที่นักกีฬาถูกฝึกมาในกีฬาของตัวเองดีอยู่แล้ว เพื่อที่จะเพิ่มอิทธิฤทธิ์ให้มัน แข็งแกร่ง แม่นยำ และรุนแรงกว่าเดิม เราต้องมาฝึกทักษะที่เรียกว่า Dynamic Trunk Control ในฟุตบอลและบาสเกตบอล พวกเองสังเกตการเลี้ยงหลบของ Messi และ Trae Young สองคนเนี้ยเป็น 2 คนที่โยกเก่งเบอร์ต้นของโลก แต่จุดสังเกตเนี่ยอยู่ที่แกนกลางและสะโพก เดี๋ยวหมุนซ้ายที เดี๋ยวหมุนขวาทีอย่างเป็นธรรมชาติจนคู่แข่งหัวหมุน ทั้งสองคนเนี่ยได้ฝึกการควบคุมแกนกลางออกมาได้อย่างสุดยอด บวกกับ sense ในสมองที่เกินมนุษย์จะคาดเดา ในฟุตบอลและบาสเกตบอลเนี่ยทักษะเนี้ยเรียกว่า Dynamic Stability Movement เป็น Dynamic Trunk Control ในรูปแบบเฉพาะของฟุตบอลและบาสเกตบอล เป็นการหยุดแล้วไปเพื่อทำลายจังหวะของคู่แข่ง เข้านอกออกในเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วแต่ยังสามารถรักษาสมดุลของร่างกายไว้ได้ Dynamic Trunk Control ในอีกรูปแบบหนึ่งคือนักเทนนิส ตัวอย่างคาร์ลอส Alcaraz เป็นคนที่ตีโฟร์แฮนด์ได้หนักเบอร์ต้นของโลก ขนาดมันวิ่งตีมันยังสามารถตีด้วยความเร็วที่สูงกว่านักเทนนิสยืนตีบางคนอีก ในกีฬาเทนนิสเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แขนตี แต่ส่วนที่ generate แรงออกมาเนี่ยมันก็คือส่วนที่เป็นแกนกลางและสะโพก ใช้ในการหมุนตัว เพื่อส่งแรงปะทะและควบคุมทิศทางการตีบอลเพื่อไม่ให้เสียฟอร์ม ถ้าเป็นแรงหมุนจากแกนกลางเนี่ยเราก็จะมีชื่อเรียกว่า rotational core power เป็นการหมุนเพื่อสร้างพลังงานคล้ายๆ กับว่าเป็นการที่เราเหวี่ยงลูกระเบิดกลับไปให้ฝั่งตรงข้าม ถ้าพวกเองอยากรู้ว่าการซ้อม Dynamic Trunk Control เป็นยังไง ว่ากัน EP หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ข้าที หรือถ้าอยากให้ข้าสอนอย่างละเอียด Inbox มาได้เลย